สวัสดีจ้าเพื่อนๆสาวรินฟินแลนด์ค่ะ มาทักทายกันเช่นเคย วันนี้อยู่บ้าน เอ่อ <laughs> พี่อีทจ้ะพี่อีท
ไม่ใช่เจ้าของบ้าน
ไม่ใช่น้องบีนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าทำไมน้องบีบวมขึ้นจ้ะ <laughs> ไม่ใช่นะอันคนละคนละคนเดี๋ยวคนละคน
กูขึ้นเยอะเลย
ทำไมน้องบีเปลี่ยนไปไปสิไป
อืม
มาอยู่บ้านน้องบีจ้ะวันนี้เราก็มาสังสรรค์วันหยุดสุดสัปดาห์ของเราก็มี นู่นติ๊บข้าวเหนียวหุ่นเพียบพร้อมเยอะแยะมากมายเดี๋ยวรอส้มตำน้องบีจะเสิร์ฟตำถาดให้เรากินนะคะ วันนี้ บรรยากาศดีมากเลยจ้ะเพื่อนๆหลังบ้านเราโอ้ยอากาศฝนตกโปรยๆอากาศเย็นสบายค่ะ ท่าแดมเจ้าบ้านมาแล้วค่ะ มาเสิร์ฟอะไรคะ
ลาบ
ลาบอ้าวไหนบอกตำถาด
เดี๋ยวตำ
โอ้มีตำถาดด้วยมีลาบด้วย ลาบปากสาวรินและเพื่อนๆของเรานะคะ วันนี้สาวรินก็มาตั้งใจมาดื่มได้มากินจ้ะ รอเพื่อนมาอีกสองคนเนาะเลยจ้ะ ลาบเนื้อลาบเนื้อหรือลาบลาบหมูน้องวีลาบเนื้อป่ะ ลาบเนื้อ ปอเปี๊ยะข้าวเกรียบแล้วก็แคบหมู เดี๋ยวอาหารเราจะมาอีกนะคะเพื่อนๆอันนี้ มะเขือแตงอู้นู่นนี่นั่น นู่นสตรอเบอรี่ของเราองุ่น
Teillä ravintolassa, mutta
อันนี้ก็คือ เฮราเนถั่ว
usein laitetaan tämmönen niin kuin mustikkaämpärin päälle.
ถั่วลันเตา แบบกินเม็ดนะเพื่อนๆนะนี่ นี่ถั่วลันเตาแบบกินเม็ดที่ฟินแลนด์ช่วงนี้กำลัง กำลังหวานกรอบเลยจ้ะ นี่
Tästä, tästä on sitten helpompi niin kuin.
นี่เม็ดใหญ่ๆแต่ว่าไม่ขมนะเพื่อนไม่แก่นะ
Varo vaan, tota.
เม็ดใหญ่ๆแต่ว่าหวานหวาน
Joo, en.
เขาจะมากินกันช่วงนี้เลยจ้ะแบบเม็ดถั่วลันเตากินเม็ดเนาะ
Iitalan katkee.
Kastehelmi.
Okei, joo.
อ้าวลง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 ไปไหนละโอ้ยตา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 ย
Kastehelmisarja. Onhan se piipain minun ostama, en tiedä.
เอาไปใส่ละ
Siitä syntyy, riippuu ihan siitä, kuinka iso meteli siitä syntyy.
มาดูไอ้นี่ไอ้หัวละพาน้อง บีที่เขาปักไว้ปลูกไว้เพื่อนๆเอามากินกับลาบก๋วยเตี๋ยว
Metelin määrä on suoraan verrannollinen siihen.
แล้วแต่จะกินโอ้นี่บี เด็ดเอามากินกับลาบหรือยังเอาเด็ดออกมาหรือยังเนี่ยมันกู้ลูกกับลาบแล้วนี่กินกับลาบแล้วนี่
En minä tiedä.
อืม
Herneitä
ดูสตรอเบอรี่ฟินแลนด์ช่วงนี้กำลัง
Kau.
หวานฉ่ำลูกใหญ่ๆโตๆเลยเพื่อนๆดู
Joskus ennen vanhaa oli omiakin herneitä, mutta
Joo, omi
น่า
siitä on
joo, mutta
กินมากเลยดู
aikaa.
vaan äh, sen Janin vanhimmat, niin ei tänä vuonna ole.
Saa typpeä peltoon ja
อันนี้เครื่องดื่มของเรานะคะเพื่อนๆอันนี้ไวน์แดง
sitten se toinen asia on, minkä maaseudulla huomasin, että ne laittoi
แบบ เป็นก๊อกเลยจ้า นี่เปิด ก๊อกเลยเปิดก๊อกเลยอันนี้เป็นขวดก็มีใครชอบแบบขวด
kyyhkysille. Sitten se on herneitä, niin
Niin joo.
อันนี้ อร่อยนะเพื่อนนี่เคยกินแล้วอร่อย
kyyhkyset tuli syömään.
Joo. Niin, Jani,
อันนี้เราก็เปิดก๊อก
Jani on harrastanut sitä.
เอาแก้วรองตรง นี้นะคะอันนี้ไวน์
No.
Moneen
แดงของเรานะคะเพื่อนๆกระปุกนี้ก็สามลิตรนะเพื่อนนะ
vuoteen jo.
กล่องนี้สามลิตรนะ
Ja, että teillä on...
Niin,
Niin.
ihan se aita pieni.
อืม
Hirveä homma sitten kerran joo, niin.
Nimenomaan, nimenomaan sen pienen
หวาน
Joo.
lihan takia.
ฉ่ำมากเลยเพื่อน
Sitten joo, pihalla, joo,
สุกเต็มที่เนาะเห็นไหมข้างในมันพวงพวงเลยเห็นไหม
sotkemaan joo, tarvoja ja kaikkia.
มันสุกเต็มที่
Mm, no joo.
อืมฉ่ำมาก
Kyllä, joo. Se on suhteessa Aika kova homma.
Mm. Vaikka minä en tehnyt mitään sitä
ใกล้เวลาไป ได้ไปหาเก็บเห็ด
hommasta, mutta
เพื่อนๆ
silti kuvan, niin
ฝนตอนนี้ตก กำลังดีอีกประมาณ
mä näen ne.
เดือนเดือนนี้แหละจะได้เก็บเห็ดกันจริงจัง
Ja
Parempi, parempi,
เพื่อนๆเนาะ
eikö se ole, eikö
รอชมคลิปเนาะ
parempi olla
se ole helpompi kaupasta? Sanoi, että ei ole.
siellä Helsingissä,
เอาพี่ อ่าน้องบี
Wigwamissa.
Niin,
เปลี่ยนไปอีกแล้วโอ๊ย
paikallisia joo.
ไม่ใช่พี่
No ei, vaan, no en mä tiedä mistä ne on, mutta muistaakseni ne on
พี่อีท ไม่ใช่น้องบี <laughs> เซล เพื่อนนี่แหละพี่
kyyhkysiä ne tai, vai mitä pirua ne oli?
Joo,
Ei, kun ne on pel- pyy. Siis se, semmonen pieni, se on mitä, mä oon ostanut niitä pakasteessa.
niin, joo joo joo. Joo.
Viipin.
Mm.
สวัสดีค่ะหน่อยพี่ติ๊ก
No hei hei. Ah.
<laughs> ส้มตำเพื่อนๆส้มตำฝีมือคุณบีกี้สกีนะคะ
Mm. Mm.
แซ่บเวอร์ค่ะนี่ตำถาดใช่
No.
แล้วก็มีปลาแซลมอนอบ ปลาแซลมอนตัวใหญ่มากอุ้ยตัวใหญ่มากเลยพี่ดูน่ากินมากเลย แซลมอนแซลมอนใหญ่ตัวใหญ่น่ากิน
Joo. Mm.
น่ากินทุกอย่างเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะคะ กินส้มตำกันนะคะ น่ากินมากจ้า อุ้ยกระติบกระติบน่ารักเพื่อนๆดูอุ้ยสบาย มันเข้ากันเข้ากันกับลาบของเราแล้วก็ตำส้มดูดิ เข้ากันเลยเพื่อนๆดู มาเด้อมาเด้อโอ้ยน้ำลายไหลแล้วเพื่อนๆดูข้าวเหนียว ปิดก่อน เดี๋ยวเขาสิมาลักเอาผัว
Taidan mennä takaisin sohvalle.
เอ๊ะ
เอ๊ะตูวานตูวาน เอ๊ะเอาตาซินุนกูบ่าวาร์มาเซ
Varmaan.
ยูฮา
Pitää, pitää olla sata varmaa.
หลานสาวน้องบีนะจ๊ะมาจากอุบลน้องปาล์มนะคะ กับข้าวเยอะแยะเต็มโต๊ะเลยจ้ะมามาเพื่อนๆมากินด้วยกันนะ อ้าว
ชิมของตาก่อนอ่าทายเข้าไป
เพื่อนพี่อีท เพื่อนพี่อีทไปกดไวน์ให้เพื่อนปาหน่อย
โอเคค่ะ
บริการ
อยากกินอยากกินไวน์อยากกินไวน์แดง
เด็กเสิร์ฟเนาะ จ้าโอเค
บริการตัวเองเด็ก
เด็กเสิร์ฟทำหน้าที่ก่อน
ทำหน้าที่เป็นพี่ใหญ่ต้องทำหน้าที่ไม่ใช่อันนู้นค่ะ
อันนี้นะ อันนู้น โอ้ยอีหันซ้ำมาแล้วก็ย้ายมานี่
เอออีฮันสมาโอเคเอฮาตา
อืม
ก็เมื่อกี้เพื่อนบอกไปของพี่ฟ้า <laughs> มันก็เลยตะกาเสียอยู่นิดนึง ก็ลืมเขียนชื่อไว้ด้วยเนาะเอ้ยเนี่ย
ส้มตำ ยกขึ้นนะเออ
บังกล้องอีกแล้วไม่เห็นตอนกดก๊อกเลย
เอาลืมไหมนี่
นี่ไงพี่อันเอาเอาอีกหน่อยนะพี่อันมันจิหล่นแล้วนะ
เอาพอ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 ขอบคุณค่ะก๊อกก๊อกก๊อกไวน์แดงนะคะมาขอบคุณโอ้ยขอบคุณ
ไล่ตังค์กับส้มไหมยูฮา
Ole hyvä
บริการถึงที่นะคะขอบคุณขอให้ร่ำให้รวยขอได้โชคได้มัน
Ole hyvä คุณอะ
รวยแล้วอย่าลืมน้อง
ลิ้นไว้ให้ซื้อก็ได้
ไล่ตังค์กับส้มไหม
ลืมแล้วอย่าลืมน้องลืมนุ่งเด้อให้เกาะเป็นเฮฟเป็นมัดน้ำได้เด้อบอดบอด
ลืมแล้วอยู่
ขอพี่ติ๊กไม้ ตักหน่อย แป๊บ อ่ะ ตัดนี้มันข้าว
อ่าเพื่อนมาเพิ่มนะจ๊ะเพื่อนนานา
มา เอา
บ๊ายบาย บ๊ายบายจะกลับแล้วเหรอ
เอา
<laughs> จะกลับแล้วเหรอเพิ่งมา
เออก็บอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแล้วเหรอ บ๊ายบายแล้วจะกลับบ้านแล้ว อันนั้นน้องเต้
ไม่เอาละ
เห็นหลานหลานชายพูดอยู่บอกแม่แม่แม่บีบอกว่าของเมื่อไหร่จะมีเวลาให้แม่ปีมาก
น้องเต้สวยขึ้นนะเดี๋ยวนี้นะ เป็นทำไมเหรอ
อืมได้
สัน วันที่เอ่อก็ก้าเนี่ยเขาจะมาอยู่
หรือว่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
ตามกลับเมื่อไหร่
ใช่ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ตามกลับเมื่อไหร่นะยี่สิบเจ็ดเมื่อไหร่
ปาล์ม ปาล์มกลับเมื่อไหร่
ไม่มีอะไรแตกต่างเท่าไหร่เต้
ตามกลับยี่สิบเจ็ด ไม่ได้อืม
ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ก็เดี๋ยวไปสวนสนุกอีกรอบนึง
ก็ก้านี่วันวันไหนวะ
เออไม่ไม่ได้ไปมาเหรอ
ไม่รู้อะ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเอาจะได้เจอนั่นเนาะได้พาหลานไปไหมล่ะก็ก้า
อืม เมื่อไหร่
วันที่
อาทิตย์หน้านี้
อาทิตย์หน้าเนี่ยวันศุกร์เนี่ยพวกพี่จะไปเนี่ย
ศุกร์เสาร์หน้านี้
ไม่ทันก็กลับ
ไม่ทัน
เอาไม่ทันเหรอ
วันนี้ยี่สิบเจ็ดพอดีไง
เออ
เออต้องเตรียมตัวเนาะนั่นนี่เนาะ
กลับมา ตก อืมเสียดายเนาะ
เจ็ดเหรอ
เสาร์ปะ ศุกร์เสาร์ปะ
เต้ไปกันไหมเรา
โอ้ยก็
ไปอยู่หรอวะแต่ว่าเลิก
พอพ่อกันนะ ก็อะไรจะ
วันศุกร์
เลิก
ไป
วันศุกร์ไหม
ทุ่มหนึ่ง
เที่ยวเฮลซิงกิกันอยู่ไม่ใช่เห
ศุกร์เสาร์อะนะ
เออไปไหมล่ะ
รอ
อยากไปอยู่
พี่ไปวันศุกร์เลย
ไปไหม
ฉันจำได้ว่า
ไปกับ
นะ
เต้หาที่จอดรถตั้งแต่ไปด้วยกันตอนนั้นหาที่รถจอดรถไกลมาก
ไปทั้งครอบครัวนั่นแหละ เออแต่ว่าจะไปกับน้องสาวก่อน
ไปไปไป
ไปเจอกันที่นู่นใช่ไหม
ไปรถไฟไหมอะ
กดกะ
ตักส้มตำ
ไปรถไฟกันดีกว่าไหมเฮาส์การดีกว่า
พี่นาตักส้มตำ
รถไฟแหละจะได้ดื่มโอ้ยใครเออ
แม่นบอก เดี๋ยวชวนพี่แว่นไปไปกันแล้ว
รถไฟ เออไป
หนาวป่ะเนี่ยพี่เต้
พี่แว่น
รถไฟไปรถไฟ
เออไปรถไฟไป
หนาวป่ะ
เออ
รถไฟ
เอาตักส้มตำมาพี่เต้มาเดี๋ยวพี่ตักให้ส้มตำ
คนขับ เอาป้าไปกี่แก้วแล้วน่ะ
แก้วเดียวนี่ละ
นอนอยู่นะเต้
เอาขนมจีนหรือว่าข้าว
แก้วเดียวแท้ๆแล้วหรอบ่ละ
เทกระเตียบ
ขับรถ
เดี๋ยวไปตำ
นะ
มาเอาข้าวเหนียวเนี่ย
เดี๋ยว
เรื่องถูกนะไม่ได้หรอกคิดอยู่เรื่องเดียว
อืมต้องใส่ถุงมือ
เงิน หนักอยู่มีความสุขนะ
อืม
เฮ้ย
หันไปเจ้าของป่าหันมาหาเฮาอีกแล้วเฮาเอื่น
เอ้า โดยไม่ได้โดยไม่ได้รับอนุญาต
ป่าจะยิง ยิงเตะ แต่ยิงเขียวใส่แล้ว
หันไปทางโน้นมั้งเพี้ยนทางโน้น
พี่นาหมดแล้วเหรอ
อะไรนะกี้อะไร
ฮะ
เติมเติม
อะไรนะ
อ่าทางไหนอ่ะ
พี่นา
ไม่ใช่ลืมแล้วอะไรนะ
พี่นา
ฮะ
ทำไมเป็นคนนิ่งๆแบบนี้ล่ะ
เขาก็เกรงใจ
นิสัยไม่ดี
เอาเทเทเท
นะ <laughs> เกรงใจนะเดี๋ยวเทเองบริเกรงโอ้พอพอพอ
เทในร้านอ่ะ
เอาเหรอต้องบอกดิตอนแรกกะจะล้นอยู่นะพี่เต้
พอพอพอ พอพอ กาแฟพี่ยังไม่หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอ
เอ้ามันเย็นบ่นะบ่
เออนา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 ก็เป็นแบบนั้นล่ะ
นั่งดูกับข้าวตอนนี้นั่งดู
สามอันสี่อันนะ
เออ
กับข้าว
อืม
ดูเทดูเอาน้ำตาลออกเท
โอ้โห
ทั้งน้ำตาลทั้งไส้
ไม่อ้วนหรอพี่นา
น้ำตาลใส่
ใน
เออ
เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงนี่เธอน่ะ
บีบีจะไปเที่ยวไหนอีกไหมล่ะกับหลานหรือว่าไง
เออกิน ไม่ทีแรกพี่ว่าจะบอกว่าเต้พี่
แถวนี้แหละ
มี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 โปรแกรมไหมมี
อยากซื้อพี่อยากซื้อ
ที่มันมีถั่วใช่ไหม
แค่นี้ใช่ไหมหมดแล้ว
มีถั่วแต่พี่ไม่อยากให้ชุบไม่อยากให้ชุบน้ำตาลเยอะ
ไปทีนี้ก็พาไปบ้านเพื่อนเต้ไปดูแมว
แถวเฮลซิงกินั่นแหละ
เป็นไปได้เหรอพี่
ๆเออ
บ้านพี่เต้
เจมันเป็นไปได้เหรอ
ทำได้ไหม
ได้
บ้านพี่เต้ก่อนที่
บ้านเต้บ้านเต้
คือใส่เจาะหน่อยเดียว <laughs> รู้จักไหมคำว่าเจาะ
บ้านเต้สวยต้องไปบ้านเต้บ้านพี่ขี้เหร่พี่อยากเชิญไปอยู่แต่บ้านพี่ไปไป
บ้านพี่ไม่มีแมว
ไปเกือกขนหมาพี่ไม่อยากให้เชิญไปเราอาย
บ้านป้า เรียกชวนไปหน่อย
เชิญไปเชิญหลานไปเที่ยวหน่อยป้า
ไปดูแมว
ร้านเหรอ
กลับวันที่เท่าไหร่ก็ยี่สิบเจ็ด
เห็นบ้าน
เซ็งมากเลยบอกอูถ้าไม่ได้ถ้าไม่ทำครั้งนี้ก็ต้องดูก่อนปีหน้าจะได้กลับหรือเปล่าล่ะใช่ป่ะ
นี่ บ้านหนูจะตรงกับสะพานหลังนี้เลย
ปีหน้าใช่ไหม
เออแต่ว่าปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับอีกป่ะเข้าใจป่ะมันก็เลยแบบเสียดายมาก
หนูก็ไปเรื่อยๆนี่คือถนนแล้วมีคลองและถนน
คือถ้าไปทีต้องทำอ่ะพี่เต้
อืม เขาเป็นเรื่องประวัตินานะนั่น
นี่ไงแล้วทีนี้ก็นี่ไงบ้านหนูก็ติดถนนนี่ไง
จากถนน อ๋อ
เออไปอีกนิดนึง
ส่องเข้าไป
นี่นะเออนี่ไงนี่ก็บ้านบ้านหนูใช่ไหมเออแล้วเสร็จเรียบร้อยถัดไปอีกประมาณสามหลังก็จะเป็นก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ที่ซื้อ
ห้าทุ่มแล้วเพื่อนๆยังอยู่ที่เดิมห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มกว่าแล้ว
นี่เป็นอะไร
ห้าทุ่มกว่าฟินแลนด์เมืองไทยกี่โมงวะ
เนี่ย
กี่โมงเมืองไทย
คือข้ามคลองถนน
ตีสาม
ที่สามเหรอ
แล้วถนนก็ใหญ่
เดี๋ยวบิพาบิณฑบาตแล้ว
บ้านที่ซื้อ
บ้านห้างไหนพูดทำไมพูดอย่างนั้นว่าบ้านห้าง
พูดตอนนี้อากาศกำลังดีเลยอ่ะ
เอากับบ้านนั้นภาพอันนี้มัน
เนาะ
อืม
ยังอันนี้มันภาพเก่า
โอ้ยงอมแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวสักหน่อยก็จะกลับแล้วจ้ะ
เออภาพเก่าแล้วก็คือถนนเออ
สักหน่อยก็จะกลับบ้านแล้วห้าห้าทุ่มกว่าแล้ว
แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบ้านเนี้ยหนูอยู่ตรงสะพาน
รอเจ้าของบ้านไล่อยู่นะเจ้าของบ้านก็ไม่ยอมไล่สักที ไม่ไล่แล้วเติมตลอดนางเติมตลอด
ที่จะอยู่ใต้ เนี่ยบ้านหลังเนี้ย
บอกบีเมื่อไหร่บีไล่พี่พี่กลับเลยนะเนี่ย
อืม
พี่คนน้อยใจใจน้อย
มันไม่ได้อะไรเลยนะนะมันโอเคมากเลย
ไม่ ไม่ไม่อันนี้คือบ้านบ้านมันบ้าน
เพื่อนบีไม่ยอมไล่ ก็เลยอยู่ต่อนะเพื่อนเนาะ
มันเป็นภาพของ Google
ไม่ไล่แล้ว
อืมดื่มต่อ
Map ที่มันเป็นอันเก่า
เอา
ก็น่าเด็มอ๋อ
เออแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีประตูแล้วประตูหน้าต่างคือเขาถอดออกหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อืม
แล้ว
ของจะแตกอีก
แต่เนี่ยเออเนี่ยคือดูอ่ะ
เมื่อเช้าปวดท้องเบียร์
คือรู้เลย
โอ้โหกินอะไรอ่ะ
สร้างหลายปีแล้วดิ
เอ่อพศ
พี่ติ๊กบอกว่าเธอจำได้ไหมว่าเธอกินเด็กตาลีปะ
สองพันห้าร้อยสิบหก
เออ
อืมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นคลองฝั่งนี้แล้วตรงที่ตรงนี้ก็จะขายเนี่ย
ลืมไม่ได้วินลืมจริงๆว่าไอ้ตัวนี้ก็กินไม่ได้